สุดป่ะ โคตรสวย เหนือสะปันนะครับ บ้านห้วยโทนนะ แนะนำให้มา เด็ดโคตร ปกติเขาจะเที่ยวกันข้างล่างไง ดอดสารแหนสแหนขึ้นมาข้างบน ข้างบนสะปั้นนะ เป็นบ้านห้วยโทนที่กางเต็นท์ รถเก๋ง ขับเก่งๆหน่อยขึ้นมาได้ถึงตรงหมู่บ้าน ส่วนจากหมู่บ้านขึ้นมาตรง จุดที่กางเต็นท์เนี่ย น่าจะประมาณสัก500 เมตร หรือกิโลหนึ่งประมาณนี้ก็ อาจจะต้องจ้างรถหมู่บ้าน ส่วน รถยกสูง ขับ4มาได้ ขับ2ไม่แนะนำนะ เพราะว่าบางช่วงบางตอนมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ สวยครับบรรยากาศ ฮัลโหล ฮัลโหลเยี่ยม เยี่ยม โอ้ย คาปากมันยังจะเยี่ยมอีกนะบึง เยี่ยมไหม อร่อยปะ อร่อยไหม อร่อยเปล่า อร่อยไหม บรรยากาศสุดยอด ยังไปได้อีก ยังไปได้อีก